ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
เดินทางแล้วมาสนามบินแล้วนะครับผมเตรียมตัวขึ้นเครื่องบิน เดี๋ยวไปลูกข้างในลูกโอ้ยลูกใครจะไปเครื่องบินแล้วพี่น้อง ตอนนี้สนามบินขอนแก่นนะครับผมเช้านี้อีกแล้ว เพราะว่าคืนนี้คุณพ่อมีงานที่ ปอกุ้งเผานะครับผมร้านปอกุ้งเผาก็เลย ไปส่งเบบีกลับกรุงเทพหาพี่นาริตะนะครับใช่ไหมลูก หาพี่นาริตะใช่ไหมลูกจุ๊บหน่อยเนาะ จุ๊บหูไหมลูก อืมนี่มึงรู้หูน่ะเออขี้มือขี้มือนะ โอ้ยคิดหอดถึงเท่าไหร่เนาะ คิดหอดถึงเท่าไหร่เนาะอย่าไปรับใหม่ลูกนะไป เดี๋ยวไม่ทันเครื่องบินเรา ไปกันเลย
และมีช่วงเวลาที่ดีกับเราขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Ladies and gentlemen, this is an announcement for passengers
ใครจะกลับบ้านยกมือขึ้นเร็ว
ใครจะกลับบ้าน
boarding Thai Air Flight E C two one
ใครจะกลับบ้าน ไหนดูสิ
Suvarnabhumi International Airport.
ใครจะกลับบ้านไหนดูสิ
We would like to invite staff of sixteen V I P passengers
ขอดูจมูก สินี่ เด็กมันคือ จะดูดขึ้นนะเห็นมันดูดมาขึ้นได้นี่ลูกเออออก
to proceed for boarding at gate number one.
มาเก็บให้พ่อเก็บให้
We wish passengers have a pleasant flight.
นะเก็บไว้เนาะโอเค
Thank you and
เออขอบคุณครับ
ไป
ครับเร็ว
ขอบคุณครับยัง
ทางสายการบินไทยเจ็ตแอร์เที่ยวบินที่วี
ครับผมยัง
แซด สามหนึ่งหนึ่ง
ครับหรือยัง
ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ
ครับผมยังติดเลย ครับผมยังโอเค
ที่เลย
ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เดินทางกับเด็ก
อิ่มแล้วก็ต้องครับผมด้วยโอเคไหมครับ
ผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ
โอเคไหม
และผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งโซน C และโซน B
บอถอดบอถอด
ขึ้นเครื่องที่ประตูทางออกหมายเลขหนึ่งครับ
บอถอดบอถอด
สายการบินไทยเจ็ตแอร์หวังผู้โดยสารทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
เกือบเจ้าลืมไว้รอบเมื่อกี้เนี่ย เกือบจะมารอบเมื่อกี้เจ้าลืมไว้นี่มัน
และมีช่วงเวลาที่ดีไปกับเราขอบคุณครับ
เมียนบ่
ก็ดี
Thank you for waiting, ladies and gentlemen.
ง่ายกายเลย
This is an announcement for Thai Jet Air Flight E C two one nine
ก็ดี โอ้โฉมหน้าคนจะกลับบ้านแล้วเนี่ยพ่อจะ
bound for Suvarnabhumi International Airport.
คิดถึงแล้วเนี่
We would like to invite passengers traveling with infants, passenger requiring special assistance, and passengers seated in Zone C and Zone B
ย จะไปแล้วเหรอ รถเข็นมัน ต้องพับ ได้เพราะมันต้องนั่นเด้ ต้อง
to proceed for boarding at gate number one.
มา
เอ้ย
We wish our passengers
ได้พับ
เดินมา
have a pleasant flight.
แล้ว
Thank you and
เดินมา อ่าเดิน เดินเดินชมเร็ว
ยังเลย
เดินเดินชมเร็ว เดินเดินชมเร็ว
ไปยังวันนี้
เนี่ยเดี๋ยว เอามือออกที่นี่เอ
นี่บัน
อ เอา รถไถยกเอา รถไถยกเอา
ไปเออเอาไปเอง
ยกเอาเลย ยกตรงนี้ยกตรงนี้ ยกตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เอาเร็ว เอาไหวบ่
ไปนั่งก็ยกเองเลย
ไหวไหม
เบิ่งจากปาก อืม มันก็คือปะเนี่ยเกียว
ไปวิ่งไปวิ่งขึ้นไปวิ่งไปเลยไป วิ่งเล่นไป บ่คืนดอกลูกมันหนา ไม่เจ็บมือนะลูกพอแล้ว เอาลุกขึ้นดีๆ ไม่เอาหรอกไปเดินเล่นไปเดินโชว์ไป วิ่งโชว์วิ่งวิ่งวิ่งหาพ่อมา มาแล้ว
อืมไป
เร็วมาเร็วมาแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ
ไป
ขณะนี้สายการบินไทยเที่ยวบินที
ไปเบนก่อน ไปเบนก่อนเบนเวลาก่อน
ที ศูนย์สี่หนึ่ง
เครื่องบินก่อนนะเบนไม่มานะเบนนะเอาไปเอาเบนไปก่อน
ที จีศูนย์สี่หนึ่ง ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารและของขึ้นเครื่องหมายเลขสี่ขึ้นเครื่องได้ค่ะ
โอ้ ยไม่ใช่วันนี้
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านแสดงบัตรที่นั่งหรือหนังสือเดินทางของท่านก่อนขึ้นเครื่องค่ะ
มานี่มานี่
ในนามของสายการบินไทยและกลุ่มสายการบินพันธมิตรอาเลียนส์ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน
ไป
และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ Dear passengers, thank you for waiting. Thai Airways International Alliance Flight T G zero four one, T G zero four one.
เกี้ยวเกี้ยว
At this time, passenger will be group number four are welcome to board aircraft.
กลับ บ้านนี่ ใครจะกลับ บ้านยกมือขึ้นเร็ว
เอาลูกเอา ลูกไม่ใส่ยืดยืด
Please be remind your boarding pass and
ดียืดดี
ยกมือขึ้นเร็วไปไปบ้านนี่
passport to be shown to our and verification before boarding.
เออ
On behalf of Thai Airways International Alliance, we wish you a pleasant flight.
เจ้ารถ กลับเลยนี่
Thank you.
ไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลยเออไปเลยไป
มานี่มานี่ มานี่มานี่ เดินบี เอา
ไปจะไปแล้วครับผม บ๊ายบายเร็ว
สูบยาวเหรอครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายคนนะคนจุบ <laughs> พร้อมนะครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ